โอเค3 2 1ไปเริ่ม ถาม
ลุงทำอ่ะอยากทำอะไรทำอ่ะ
กุ้งยังซิงไหมครับ พูดจริงสาบานได้
สาบานได้
ยกนิ้วขึ้น3มือนิ้วพูดออกมา
ซิงค่ะ
ชื่อออกบอกชื่อด้วย
กุ้งซิงค่ะ
โอเค
สติง
คนนี่ซิงไหมครับ
คนนี้ชื่อสติงฟ้า
มองกล้องมองกล้องสบตา ชัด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  เอาเร็วเร็ว
ไม่ให้กล้องซูม
ไม่ได้ซูมเดี๋ยวเขาไปปรับโทนสีเองสวยสวยเอามือเอาโทรศัพท์เร็ว เอาโทรศัพท์ออกเร็ว
เร็ว
นะเดี๋ยวพี่ดูแลเองไม่ต้องห่วง เอาใหม่เอาใหม่ออกบอกชื่อ
น้ำซิงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จิ๊บซิงค่ะ
เอ้ยนี่เขาเรียกว่าสามสาวยังซิง เรื่องจริงพี่ไม่รู้ แต่เขาพูดอย่างนี้เราก็ตามนี้แหละ
ไปกันเลยในฉากต่อไป
แล้ว กุ้งตอนนี้มีคนคุยอยู่กี่คนครับ
ไม่มีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด
ฮะไม่มีเหรอ ไอ้น้ำมีคนคุยกี่คนตอนนี้
ประมาณ2คนนี้แหละ
แล้วพี่เป็นคนที่เท่าไหร่
อย่าประมาณได้ไหมเอาแบบความจริง
2-3 คนนี้แหละ
เหรอ แล้วกิฟอะ
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มี
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเพื่อนมีเราก็ต้องมีดิแบ่งเพื่อนบ้างดิเราอะ ต้องแบ่งกันนะใช่ป่ะข้าวยังแบ่งกันกินเลย แล้วคนที่คบอยู่มันลามปามกับเราไหม
ไม่มีคนที่คบ
มีแต่คนคุย แล้วไปเถียงนาเขาทำไม
ไม่นะจำคนผิดหรือเปล่าพี่
เอ้ยอย่าพี่จำได้ เคยไปไหนมาไหนด้วยกันไหมครับ เหรอ แล้ว
เคยพามดนี่เคยพาไปแชร์เขาบ้านไหมครับ
ไม่
มีแต่ออกไปหาเขาที่อื่น
มีแต่ไปเปิดห้อง
อุ้ย
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี ดีแล้วครับเฮียสาวสตึกมารยาทดีมากพี่ชอบอย่างนี้แหละ
ถือเองถือเอง พ่อคนพูดต้องถือเอง
นี่ไงเพราะเขาช่วยกันแล้วไอ้นี่ล่ะครับไอ้ตัวดำๆเนี้ยยังซิงไหม
ครับ อะไรครับ
ซิงไหม
จริงครับสบานตั้งนานรถไฟเลย
คนนี้คือ <laughs> นี่หลอดไฟอยู่นู่
ใช้รถไฟ
น
โอเค แล้วถ้าไม่ซิงอ่ะ
ไม่ซิงอมกี่ม้าบนชนะเลย
โอเคบนชนะใคร
ชนะโอเลย
เอางี้ถ้ามัน
บ้วนว่าใส่หน้าคนอื่น
ไม่ซิงนะ ให้กุ้งอ่ะอมขี้หมาบ้วนใส่ปากมัน โอเคปะ
ไม่โอเคค่ะ
เฮ้ย มันอุตส่าห์แบบ
อุตส่าห์ยอมลงทุนอมขี้หมานะ
อะไรนะ ยอมทุนนะไม่ให้กุ้งเป็นคนอมนะแล้วบ้วนใส่ปากมันนะ เฮ้ยทำไม สองโอ้เขาผ่านกล้องแล้วเขาน่ารักกันได้นี่เนาะ ไม่ได้คนน่ารักน่ารักกันเลยอ่ะ ไม่เกี่ยวเฮ้ยช้างยังไม่จ่ายพ่อไม่ให้หรอก
M100
<laughs>
<laughs>
วันนี้ นะก็ รบกวนน้องๆมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันอีกสัก3 ชั่วโมงเราจะปล่อยน้องกลับบ้านแล้ว
นี่พ่อแม่ขาดพ่อแม่เขาขาย
อีก 3 นาที
แล้ว ตอนนี้ฝากหำหอมไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่สตึกแล้วก็น้อง3คน
จุงขอจับเองได้ไหมเนี่ย
inbox มาที่เพจนะเดี๋ยวไปคราวหน้าถ้าเราไปเราจะทักหา
สนใจอยากได้เสื้อก็
เอ้ย
แต่เป็นแถวอยู่บ้านดงพองนู่นนะคะ
อะไรนะครับ
แถวบ้านดงพอง
แถวแคน
แคนดงนะคะ
แถวแคนดง
พี่ไม่รู้จักพี่ไม่ได้คนแถวนี้
พ่อมันปรับใกล้ได้ไหมเนี่ย
พี่ไม่ใช่คนบุรีรัมย์รู้จักใช่ไหม อะไรครับโฟกัสที่หน้าพี่เขา
อยากได้เสื้อสนใจทักแชทมาได้นะครับส่วนตัวได้
นี่ส่วนตัว
Action
เอ้ยก็เดี๋ยวเรามีโอกาสคราวหน้าเพราะว่าสตาร์เอ้ยอย่าเพิ่งกดหยุดครับ
พ่อกด
หำหอมไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะมีไปใช้นางเอกเฉพาะกิจตามที่ต่างๆด้วย
พ่อถังขยะ
นะอย่างที่เรากำลังจะปล่อยคอนบุรีครับหนังชื่อสะพานฮักร้อยปีอย่างเงี้ยเราก็จะใช้น้องออมแอมที่คอนบุรีเล่น
ถังขยะ
แต่เราจะมีดาราของเราไป
พ่อทำไมมันมองไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเราไปสตึกไปแคนดง เดี๋ยวจะให้พี่ถินทักหา นะแล้วก็ 2-3 คนเราก็เตรียมตัวสวยๆไว้ นะ
ผมฟิตไว้เลยนะวะ
เอ้ยนี่กดไลค์กันทุกคนยัง
พ่อ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนเลยกดไลค์ก่อนเลย ครับถ้าไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นมานี้ให้โอหอมแก้มเลย โอพร้อมไหมหอมแก้มเนี่ย
บ้า แล้วเป็นมือในจุย
จริงๆในนั้นมันจะมีตัวอย่างหนังนะครับที่เรารอปล่อยแต่ว่าตอนนี้เรากำลัง